สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ดาราพาเพลิน
จำกันได้ไหมลูกนุ่นในทองเนื้อเก้าน้องยอร์ชโตแล้วงานดีเกรดพรีเมียม หากใครเป็นแฟนละครดังในอดีตช่วงประมาณ หกเจ็ด ปีที่ผ่านมากับเรื่องทองเนื้อเก้าเชื่อว่าต้องคุ้นหน้าหนุ่มหล่อตัวน้อยๆเล่นเป็นวันเฉลิมลูกชายคนโตของนางเอกสาวนุ่นวรนุชได้เป็นอย่างดีซึ่งตอนนั้นแฟนจอแก้วหลงรักหนุ่มน้อยคนนี้สุดใจสำหรับยอร์ชยงศิลป์ สำหรับน้องยอร์ชหลังจากจบจากละครเรื่องทองเนื้อเก้าในตอนนั้นกลับแจ้งเกิดเต็มตัวมีผลงานในวงการบันเทิงมากมายทั้งงานหนังละครโฆษณารวมไปถึงถ่ายแบบล่าสุดที่เพิ่งผ่านสายตาแฟนจอแก้วในละครสะท้อนปัญหาของสังคมอย่างเรื่องวัยแหลกสาแหรกขาดสอง จากเด็กตัวน้อยๆในวันนั้นมาถึงวันนี้มีช่วงชีวิตหนุ่มวงการบันเทิงที่โตขึ้นมากเห็นพัฒนาการความหล่อแล้วยิ่งต้องใจละลายกันสุดๆโดยที่ผ่านมาเขายังได้ไปออดิชั่นเป็นศิลปินที่ประเทศเกาหลีตามรอยรุ่นพี่คนไทยหลายๆคนอีกด้วยทั้งหล่อเก่งความสามารถครบเครื่องอนาคตในวงการบันเทิงสดใสอย่างแน่นอนกองทัพแม่ยกเตรียมกรี๊ดห้างแตกแล้วจ้า